สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินคนเดิมคนเก่าเนาะพี่น้องแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของแอดอีนางน้อย ต่อด้วยแนวทางของแอดญ้ออินเตอร์เนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางแมวแมวตกท้ายด้วยแนวทางของแอดสมใจเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดอีนางน้อยกันก่อนเลยจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้วิ่งรูดไปที่หลักสามกับหลักสี่เด้อพี่น้องเด้อรูดสามกับสี่จ้ะชุดสองตัวที่ให้มากก็คือสามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด สี่หนึ่ง สี่สามและสี่เจ็ดจ้ะต่อด้วยโต๊ะกันเพิ่นให้ไปที่เก้าสาม เก้าสี่ ห้าเก้าและห้าหกเด้อพี่น้องเด้อโต๊ะกันเก้าสาม เก้าสี่ ห้าเก้าและห้าหก แนวทางของ แอดอีนางน้อยเด้อจ้ะแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของ แอดญ้ออินเตอร์กันต่อเลยจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งชุดนี้ก็เป็นแนวทางสองตัวล่างเด้อพี่น้องเด้อ ล่างงวดนี้เพิ่นให้ ตัวเด่นไปที่หลักสามกับหลักแปดจ้ะเด่นสามกับแปดให้วิ่งที่หลักแปดเด้อพี่น้องเด้อเพื่อได้เป็นสายวิ่งสายรูดมากกระจัดไปเด้อจ้ะหลักแปดจุดสองตัวให้มาสี่หางแล้วจ้ะสามห้า สามแปด ห้าแปดและเก้าแปด สามห้า สามแปด ห้าแปดและเก้าแปดฟันล่างให้ไปที่เม็ดเดียวสามแปดเด้อพี่น้องเด้อฟันล่างสามแปดจ้ามักก็ฝากไปหาจัดลอตเตอรี่ติดเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อกันพลาดกันตกรถเนาะจ้ะแนวทางสองตัวล่างสามแปด ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ๊ะแนวทางของ แมวแมวเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้มาสองโตหาหางเนาะจ้ะซึ่งก็ได้แก่เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดสามและสามเก้าจ้ะ เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดสามและสามเก้าเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแมวแมว หวยไทยรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องมักกะฝ่าวจัดกันเด้อจ้าให้มาสองโตหาหาง มาเบิ่งต่อกันที่ชุดสุดท้ายนะจ๊ะแนวทางของแอดสมใจหกเก้านะจ๊ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งเป็นแนวทางสองตัวล่างนะจ๊ะ หน่วยล่างให้ตัวเด่นไปที่ลักหากับลักเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อลักหากับลักเจ็ดจ้ะ แต่ร่วมล่างก็มีหกเก้าศูนย์หนึ่งจ้ะชุดสองตัวจับคู่ให้คือหนึ่งห้า สี่ห้า ห้าห้า หกห้า เก้าเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด และสี่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอดสมใจหกเก้าแคบไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดอีนางน้อย แนวทางสองตัวล่างแอดย่ออินเตอร์แนวทางแมวแมวเนาะจ้ะ แอดสมใจแคบไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูล อย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนนะจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า